ทุกคนรู้ไหมครับว่าพิธีนี้แหละที่มีคนโดนของมาร่วมพิธีทำเอาอาจารย์ยืนแทบไม่อยู่เลยครับและทันทีที่อาจารย์ทำพิธีเสร็จปุ๊บมีคนได้รับเงินล้านทันทีเลยนะครับและเป็นวันที่อาจารย์ทำพิธีให้ลูกศิษย์รวมมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนในหนึ่งวันครับ อาจารย์กำลังพูดถึงวันมหาโชคมหาลาภจันทร์ซ้อนจันทร์ที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้ครับวันนั้นเป็นวันที่ฤกษ์ดีที่สุดแรงที่สุดด้านเมตตามหานิยมมหาโชคมหาลาภนะครับรู้ไหมครับว่าใครที่ได้ทำพิธีใดๆในวันนี้พุทธคุณสูงมากๆ ช่วงเช้าอาจารย์ตื่นตีสี่เหมือนเดิมนะครับเพราะตอนเช้ามีพิธีลงพลักหน้าทองวันนี้คนจองคิวมาประมาณแปดร้อยคนครับและวันนี้เป็นรุ่นที่สิบหกแล้วนะครับหลายคนถามว่าทำทำไมลงทุนไปก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อยค่าครูก็แค่เก้าบาททำไปแล้วไม่เห็นได้อะไรเลยบอกตรงๆนะครับถ้าคิดเป็นมูลค่าของเงินอาจารย์ขาดทุนหลักสิบล้านบาทนะครับแต่ถ้าคิดมูลค่าด้านจิตใจและความสำเร็จของลูกศิษย์กำไรมูลค่ามหาศาลครับเพราะลูกศิษย์ของอาจารย์สำเร็จชีวิตดีขึ้นเยอะมากและที่สำคัญถ้าคนที่ติดตามอาจารย์ตั้งแต่แรกทุกคนจะรู้ว่าอาจารย์เรียนวิชานี้มาเพื่อช่วยลูกศิษย์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ แดดวันนี้ร้อนมากเลยนะครับแต่ลูกศิษย์และทีมงานของอาจารย์ก็น่ารักมากเช่นเดียวกันช่วยกันเตรียมของเพื่อทำพิธีอาบน้ำมนต์จันทร์ซ้อนจันทร์ยอมใจทุกคนนะครับช่วงเช้ามืดประมาณตีสามตีสี่ทุกคนก็ช่วยกันเตรียมงานพลักหน้าทองพอตอนกลางวันทุกคนก็มาช่วยเตรียมพิธีอาบน้ำมนต์ต่ออีกและที่สำคัญลูกศิษย์อาจารย์ส่วนมากเป็นผู้หญิงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ห้องเดินที่นั่ง
ทุกคนรู้ไหมครับว่าวันจันทร์ซ้อนจันทร์ครูบาอาจารย์หลายสำนักจะใช้ฤกษ์นี้ในการปลุกเสกวัตถุมงคลโดยเฉพาะที่เป็นสายเสน่ห์นะครับครูบาเตชะรังสีครูบาอาจารย์ของอาจารย์ท่านก็หงสีผึ้งในวันนี้เป็นสีผึ้งจันทร์ซ้อนจันทร์เริ่มทำพิธีตั้งแต่เช้ายาวจนถึงเที่ยงคืนตามตำรับครูบาอาจารย์สายล้านนา สีผึ้งนี้ใครได้ไปไม่มีจนนะครับคนรักเทวดาเมตตาอาจารย์ขอพระอาจารย์ไว้แล้วเรียบร้อยครับ นานๆทีเทวาลัยของเราจะจัดพิธีครับแต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆแล้วมีคนอยากมาหลายพันคนนะครับแต่ว่าที่นั่งไม่พอก็เลยรับได้เฉพาะคนที่จองมาประมาณห้าร้อยคนเท่านั้น แต่วันที่ แปด ที่ เก้า กันยายนนี้ทุกคนต้องมานะครับ เพราะวันที่ แปด เป็นวันคเนศจตุรถี ที่เราจะตั้งขบวนแห่องค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยามองค์ประธาน มาประทับที่จักรพรรดิเทวาลัย ซึ่งเป็นโอกาสเดียวในชีวิตนะครับ และตอนเย็นเราจะจัดงานคเนศจตุรถีที่ยิ่งใหญ่ที่จักรพรรดิเทวาลัย และวันที่ เก้า ก็เป็นวันไหว้ครู ศิษย์มีครูทุกคนต้องมา ให้บารมีครูบาอาจารย์คอยปกปักรักษาหนุนนำนะครับ ตอนห้าโมงเย็นลูกศิษย์เริ่มเข้ามาในปรำพิธีแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าหลายคนมารอตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ส่วนอาจารย์ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่านานๆจะได้เจอลูกศิษย์ จริงๆแล้วอาจารย์ต้องลงมาเริ่มทำพิธีตอนกลางคืนนะครับ แต่ทนไม่ไหวครับ ตื่นเต้นคิดถึงทุกคน ก็เลยลงมาทักทายกันก่อน ได้จับมือกัน ได้ยิ้มให้กัน ได้กอดกัน มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดเลยครับ แต่ศิษย์ทุกคนก็ทักอาจารย์นะครับว่าทำไมเจออาจารย์ทุกทีอาจารย์ตัวเล็กลงเรื่อยๆ
เราได้จับทั้งคืน
ไม่ได้เจออาจารย์หลายเดือนแล้วคิดถึงมากเลยค่ะ อาจารย์คิดถึงค่ะ อาจารย์ผอมค่ะ อาจารย์คิดถึงนะคะ ไม่เจอตั้งหลายเดือนแล้ว
เอ็นดูผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาด้วย นะครับ หมายรวมถึง งานที่ น้ำมนต์ที่ใช้อาบให้กับลูกศิษย์ในวันนี้ มาจากครูบาอาจารย์สามภาคสามแผ่นดินนะครับ น้ำมนต์จากล้านนาได้รับความเมตตาจากครูบาเตชะรังสี ที่ขึ้นชื่อเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม สายอีสานได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มหาศิลา สายใต้ สายเขาอ้อได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์หลวงศักดิ์ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน ทุกคนทราบแหละเป็นพิธีจันทร์ซ้อนจันทร์ ซึ่งจันทร์ซ้อนจันทร์เนี่ยสำคัญอย่างไร มันเป็นฤกษ์งามยามดีที่ให้คนด้าน เสน่ห์เมตตามหานิยม มหาโชค มหาลาภ เพราะฉะนั้นหากเราทุกคนอยากเป็นบุคคลที่ได้รับความเมตตา สิ่งที่สำคัญและจำเป็นคือจิตของเราต้องอยู่ในแดนบวก แดนกุศล และมีเมตตากรุณาอยู่เสมอ ทุกครั้งที่อาจารย์ทำพิธีอาจารย์จะสอนลูกศิษย์ก่อนเสมอนะครับ เพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติมากที่สุด หลังจากที่บูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนชัยเสร็จเรียบร้อย ทีมงานก็จะต่อไฟให้กับทุกคนเพื่อจุดประทีปครับ ประทีปนี้เป็นประทีปที่ส่งตรงมาจากครูบาอาจารย์ครับ เป็นประทีปสุกิตติมา สายวิชาล้านนาครับ ประทีปนี้เน้นด้านโภคทรัพย์เป็นหลักเลยครับ หลายคนได้เงินล้านในวันนี้ก็เพราะว่าสิ่งนี้แหละครับ จุดประทีปและวางกระเป๋าสตางค์ไว้ใกล้ๆ พร้อมกับบริกรรมคาถา ไม่ว่าจุดวันไหนจุดที่ไหนเห็นผลดีมากๆ นี่คืออีกความลับทางการเงินของอาจารย์ครับ เรียนมาเอง ทำเอง ใช้เอง แล้วก็เห็นผลเอง และวันนี้เป็นวันแรกที่อาจารย์ให้ลูกศิษย์ได้มีโอกาสจุดประทีปครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้วันจันทร์ซ้อนจันทร์ ทุกคนดูพระจันทร์ที่บ้านเราสิครับ พระจันทร์สวยมากๆ หลังจากที่อาจารย์ทำพิธีผสมน้ำมนต์จากครูบาอาจารย์เสร็จ ก็เริ่มการอาบน้ำมนต์ครับ วันนี้เป็นการอาบน้ำมนต์ทั้งปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากดวงออกจากร่างกาย และยังเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม มหาโชค มหาลาภ และเสริมโภคทรัพย์ด้วยนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่า ห้าร้อย คนที่มาอาบน้ำมนต์มีคนโดนของด้วยนะครับ คนที่อยู่ในพิธีถ้าสังเกตดีๆจะรู้ว่าอาจารย์ทำอะไรบางอย่างแต่ผ่านการอาบน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยหายห่วง จากนี้ดีขึ้นแน่นอนครับ อาจารย์อาบน้ำมนต์ไปว่าคาถาไปทั้งหมด ห้าร้อย คนแบบไม่พักนะครับ เหนื่อยมากๆแต่มีความสุขครับ ยิ่งเห็นลูกศิษย์ดีขึ้นยิ่งมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลย อาจารย์เพิ่งรู้นะครับว่าหวยออกตอนกลางคืนด้วย เพราะว่าจุดประทีปเสร็จปุ๊บมีคนถูกหวยทันทีเลยครับ
อะไรอ่ะ คนถูกหวย จริงเหรอ เมื่อกี้ใครถูกหวย เมื่อกี้เลย
ใช่ขอพรอยู่เมื่อกี้
ไม่แล้วเมื่อกี้ พระจันทร์ขายทรัพย์เมื่อกี้เราก็ถูกเลยเหรอครับ
อ่า
และทุกคนรู้ไหมครับว่าคืนนั้นรอบๆจักรพรรดิเทวาลัยฝนตกหนักมากๆ แต่ที่เทวาลัยของเราฝนไม่ตกนะครับ ลมเย็นสบายๆ ครูบาอาจารย์มักเรียกอาจารย์ว่าลูกเทพครับ แต่อาจารย์มองว่าเป็นเพราะว่าแรงครูครับ พิธีในวันนี้คือพิธีมหามงคล มหาโชค มหาลาภ ที่มีคนสำเร็จในพิธีทันที และในตอนเช้าวันถัดมาก็ได้รับข่าวดีอีกมากมาย จริงๆแล้วทุกพิธีเป็นแบบนี้เสมอนะครับ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคน สุข สำเร็จ สมหวัง ร่ำรวย เป็นที่รักของมนุษย์ เทพและเทวดา พบกันในพิธีหน้าวันที่ แปด เก้า กันยายนนี้ กับงานคเนศจตุรถี และพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาธุครับ